ที่แจนเขาเอามาตอนประชุมผู้ปกครองนะคะ
มันไม่ผิดนะวันนั้นแม่แฮง
อีกแล้วเหรอ
อืม แล้วยายแจนเขาได้แจ้งแม่หรือยังคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
อ๋อ ยังนะคะ แจนบอกว่าให้มาฟังที่นี่พร้อมกันเลยทีเดียว
พอดี ทางโรงเรียนนะคะได้ตรวจสอบเจอ ว่ายายแจนใช้ เอ ไอ ทำการบ้านวิชาภาษาไทยของคุณครูสุรัตนาวดี
อืม เออ เอ ไอ